สวัสดีค่ะ คลิปนี้ nana จะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องด้วยโยคะท่ายืนเบื้องต้นกันนะคะ เราจะทำด้วยกันทั้งหมด หก ท่าค่ะ ท่าละ สามถึงห้า รอบ ซ้ายขวานับเป็น หนึ่ง รอบนะคะ ทำเท่าที่ไหวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ลุกขึ้นมายืนเลยค่ะ เท้าชิดนะคะ หลังตรง เอามือจับที่เอวค่ะ แล้วหนีบข้อศอกไปข้างหลังนะคะ ยืนให้หลังตรง หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้าค่ะ แขม่วท้อง ยืดขาซ้ายออกไปเหยียดขาให้ตึง ดัดปลายเท้าเข้าหาตัวนะคะ ยกได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลย งอเข่าแล้ววางขาลง สลับข้างงอเข่าขวาขึ้นมา ยืดขาขวาออกไปด้านหน้า ดัดปลายเท้าเข้าหาตัวค่ะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าขาและรอบหัวเข่าตึงค่ะ กลับ วางขาลง งอเข่าซ้ายขึ้น เกร็งหน้าท้องมองตรงด้านหน้านะคะ ยืดขาซ้ายออกไปด้านหน้า ดัดปลายเท้าเข้าหาตัว พับกลับ วางขาลง งอเข่าขวาขึ้นมา ยืดขาออกไปข้างหน้าค่ะ ดัดปลายเท้าเข้าหาตัว งอเข่ากลับ วางขาลง อีกสองครั้งค่ะ งอเข่าซ้ายขึ้น ยืดขาออกไปด้านหน้า เกร็งหน้าท้องเกร็งต้นขาไว้ค่ะ พับกลับ วางขาลง งอเข่าขวาขึ้น ยืดออกไปด้านหน้า พับเข่า วางขาลง ขาชิดค่ะ ยืนตรง หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นข้างบนพนมมือ สายตามองขึ้นนะคะ หายใจออกพับตัวลงมาด้านหน้า มือกดพื้น กดหน้าก้มลงไปเท่าที่ไหวค่ะ แขม่วท้อง เหยียดขาตึงเท่าที่ได้ เงยหน้าตรงกลาง เอามือกดพื้น ก้าวขาสองข้างถอยไปข้างหลัง ยืดลำตัวตรงในท่าฟูลแพลงค่ะ งอข้อศอกวางตัวลงไปที่พื้น หายใจออก วางหลังเท้าราบ มือกดพื้นใต้หัวไหล่ยืดอกเงยหน้าหายใจเข้า ขมิบก้นหนีบต้นขา หายใจออก downward dog โค้งตัวไปข้างหลัง กดส้นเท้าเท่าที่ได้นะคะ บิดเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ เช็คส้นเท้าด้านหน้าด้านหลังตรงแนวเดียวกัน งอเข่าขวา เก้าสิบ องศาค่ะ ยกสองแขนขึ้นมา เงยหน้าขึ้น ลดมือลงมาล็อกไว้ที่ข้างหลัง ยืดขาขวาช้าๆจนตึง หายใจเข้ายืดแขนตึงแอนอกเงยหน้า หายใจออกงอเข่าขวาไปข้างหน้าก้มตัวลงไปค่ะ ยกแขนยืดจนหัวไหล่ตึง เข่าไม่เกินปลายนิ้วเท้านะคะ หายใจเข้าเงยหน้าตรงกลาง ยกอกยืดขาให้ตึงหายใจออก หายใจเข้าค่ะ เหยียดแขนตึงแอนอกเงยหน้ามองข้างบน หายใจออกงอเข่าขวาไปข้างหน้า ก้มตัวลงไปค่ะ ยกแขนจนหัวไหล่ตึงเลย เงยหน้าตรงกลาง ยกอกยกหลัง ยืดขาขวาช้าๆจนตึงค่ะ หายใจเข้าแอนอกเงยหน้า ล็อกนิ้วมือเหยียดแขนให้ตึงนะคะ หายใจออกงอเข่าขวาไปข้างหน้า แขม่วท้องก้มตัวลงไป ยกแขนยืดให้หัวไหล่ตึง บีบฝ่ามือชิดค่ะ เงยหน้าตรงกลาง ลดมือลงไปกดที่พื้นค่อมเท้าเอาไว้ ถอยขาขวากลับไปด้านหลังในท่าฟูลแพลงยืดลำตัวตรง วางตัวลงไปที่พื้นหายใจออก วางหลังเท้าราบ มือผลักพื้นยืดอกเงยหน้าหายใจเข้า หายใจออก downward dog โค้งตัวไปข้างหลัง แขม่วท้องตามองที่เท้า บิดเท้าขวา สี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า งอเข่าซ้ายยกอกยกแขนขึ้นข้างบน Warrior One ค่ะ เข่าด้านหน้าไม่เกินปลายนิ้วเท้านะคะ ลดมือลงไปล็อกไว้ข้างหลัง ยืดขาซ้ายให้ตึงค่ะ หายใจเข้าแอนอกเงยหน้ามองข้างบน หายใจออกงอเข่าซ้าย เก้าสิบ องศา พับตัวก้มลงไปข้างหน้า ยกแขนยืดจนหัวไหล่ตึง แขม่วท้องด้วยค่ะ ยกอกยกหลังกลับขึ้นมา ยืดขาซ้ายช้าๆจนตึงค่ะ หายใจเข้า บีบฝ่ามือ ยืดแขนแอนอกเงยหน้า เหยียดแขนด้านหลังให้ตึง หายใจออกงอเข่าซ้าย เก้าสิบ องศา ก้มตัวลงไปด้านหน้า ยกแขนให้หัวไหล่ตึง อย่าลืมแขม่วท้องนะคะ เงยหน้าตรงกลาง แล้วยกอกยกหลังกลับขึ้นมา ยืดขาซ้ายให้ตึงค่ะ หายใจเข้าแอนอกเงยหน้ามองขึ้น หายใจออกงอเข่าไปข้างหน้า ก้มตัวลงไปค่ะ ยกแขนให้หัวไหล่ตึง บีบฝ่ามือชิด ค้างท่าไม่กั้นนะคะ เงยหน้าตรงกลาง แล้วลดมือลงไปกดที่พื้นค่อมเท้า ก้าวขาซ้ายถอยไปข้างหลังฟูลแพลงยืดลำตัวตรง งอข้อศอกวางตัวลงพื้นหายใจออกวางหลังเท้าราบ มือกดพื้นแล้วยืดอกขึ้นมาหายใจเข้าเงยหน้าเชิดคาง หายใจออกค่ะ downward dog โค้งตัวไปข้างหลังกดส้นเท้าเท่าที่ได้ ใครตึงมากงอเข่านะคะ เงยหน้ามองที่มือ เขย่งเท้าก้าวขาเดินมาข้างหน้า เท้าชิดติดกัน หายใจเข้าเงยหน้าตรงกลาง หายใจออกงอเข่าสองข้างครึ่งหนึ่ง พับแขนกอดต้นขาเอาไว้ค่ะ เขม่วท้องกดหน้าท้องชิดต้นขา ค่อยๆยืดขาสองข้างออกช้าๆ พับตัวก้มลงไปอย่าให้หน้าท้องหลุดจากต้นขา เงยหน้ามองพื้นไว้ งอเข่าสองข้างลงมาครึ่งหนึ่ง ค่อยๆหย่อนก้นลงไปนิดเดียว ยืดขาช้าๆ ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าเล็กน้อย ก้มตัวลง หน้าท้องชิดต้นขาไว้ค่ะ ยืดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ย่อเข่าลงช้าๆ ครึ่งเดียวค่ะ ยืดตัวก้มลงไปข้างหน้า ให้ขาตึงเท่าที่ได้ เกาะต้นขาไว้ให้แน่นนะคะ ย่อเข่าลง ยืดขาช้าๆ ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า ย่อเข่าสองข้างลงมา ยืดขาช้าๆ พับตัวก้ม หน้าท้องชิดต้นขาไว้ ลดมือลงมากดที่พื้นค่ะ หายใจเข้าเงยหน้าตรงกลาง หายใจออกเขม่วท้องกดตัวก้มลงไปอีกหนึ่งรอบ หายใจเข้ายกอกยกสองแขนขึ้นข้างบนพนมมือ หายใจออกค่ะ ก้าวขาขวาไปข้างหลังกางแขนบิดตัวไปทางด้านขวา ต่อไปค่ะ บิดเท้าบิดสะโพกไปทางด้านขวานะคะ แบมือขวายกแขนขวาขึ้นค่ะ ปล่อยแขนซ้ายลงข้างลำตัว เอามือซ้ายวางที่พื้นข้างๆเท้าขวา บิดตัวหันหน้ามองมือขวา ใครแตะพื้นไม่ถึงเอามือไปจับข้อเท้านะคะ เหยียดขาสองข้างให้ตึงเขม่วท้อง หันหน้ามองพื้น กดเท้าเกร็งต้นขายกอกกลับขึ้นมา บิดกลับกลางแขนค่ะ บิดปลายเท้ากลับมาด้วย บิดเท้าบิดสะโพกไปทางซ้าย ยกแขนซ้ายหายใจเข้า หายใจออกวางมือขวาลงไปข้างๆเท้าซ้ายค่ะ บิดตัวหันหน้าไปข้างหลังมองที่มือซ้าย หันหน้ามองลงที่พื้น กดฝ่าเท้าดันตัวกลับขึ้นมา บิดกลับกลางแขนเท่ากัน ยกแขนสองข้างขึ้นล็อกนิ้วมือ ดัดหลังมือยืดแขนขึ้นไปค่ะ ดึงแขนนะคะ ยืดหัวไหล่ไปข้างหลังเชิดคาง กลับตรงกลางแล้วกางแขนระดับไหล่ บิดเท้าบิดสะโพกไปทางด้านขวา ยกแขนขวาชิดใบหูหายใจเข้า หายใจออกวางมือซ้ายลงไปข้างๆเท้าขวา บิดตัวไปข้างหลังค่ะ หันหน้ามองมือขวา หันหน้ามองลงที่พื้น เกร็งต้นขาหน้าท้องยกหลังกลับขึ้นมา บิดกลับกางแขน บิดเท้าบิดสะโพกไปด้านซ้าย ยกแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวางมือขวาลงมาข้างๆเท้า บิดตัวหันหน้ามองมือซ้ายแขม่วท้อง หันหน้ามองลงที่พื้น กดฝ่าเท้าดันตัวกลับขึ้นมา บิดกลับกางแขนเท่ากัน ยืดแขนขึ้นข้างบน ล็อกนิ้วมือค่ะ ดัดหลังมือยืดขึ้นไปให้ตึง ดึงแขนไปด้านหลังศีรษะ ยืดหัวไหล่ไปข้างหลัง กลับตรงกลางแล้วกางแขนระดับไหล่ บิดเท้าบิดสะโพกไปทางขวา ยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวางมือซ้ายลงไปข้างๆเท้า บิดตัวหันหน้ามองมือด้านบน ใครไม่ไหวนะคะ เอามือจับข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้ค่ะ หันหน้ามองพื้น กดฝ่าเท้ายกตัวกลับขึ้นมา บิดกลับกางแขน บิดเท้าบิดสะโพกไปทางซ้าย ยกแขนซ้ายหายใจเข้า หายใจออกวางมือขวาลงไปข้างๆเท้า บิดตัวกลับหลังไปค่ะ มองมือซ้าย หันหน้ามองลงที่พื้น กดเท้าดันตัวกลับขึ้นข้างบน บิดกลับกางแขนเท่ากัน ยกสองแขนขึ้นข้างบนค่ะ ดัดหลังมือยืดแขนดึงหัวไหล่ไปด้านหลังศีรษะเท่าที่ได้ กลับตรงกลางกางแขนระดับไหล่ค่ะ เปิดปลายเท้าทั้งสองข้างออกจากกันเท่าที่ทรงตัวได้ ย่อเข่าลงไปครึ่งหนึ่งมือวางที่หัวเข่าค่ะ บิดตัวไปทางด้านซ้ายกดหัวไหล่ขวาลงมานะคะ เท่าที่เราไหว กลับตรงกลาง ยืดขาสองข้างให้ตึงยกสองแขนขึ้นข้างบน ดัดหลังมือแล้วดึงแขนไปด้านหลังศีรษะหายใจเข้าเชิดคางค่ะ หายใจออกกางแขนลดมือลงมาพร้อมย่อเข่ามือวางที่เข่า บิดตัวไปทางด้านขวากดหัวไหล่ซ้ายลงมาข้างหน้า กลับตรงกลาง ยืดขาขึ้นช้าๆ ยกสองแขนดัดหลังมือดึงแขนไปด้านหลังศีรษะ เหยียดแขนให้ตึงหัวไหล่ตึง กางแขนย่อเข่าลงมือวางที่เข่า บิดตัวไปทางด้านซ้าย กดหัวไหล่ขวาลง กลับตรงกลาง ยืดขาช้าๆ ยกสองแขนขึ้น ดัดหลังมือค่ะ ดึงแขนไปด้านหลังยืดให้หัวไหล่ตึง กางแขน ย่อเข่ามือวางเข่า บิดไปทางขวากดหัวไหล่ซ้ายลงไปเท่าที่ไหว กลับตรงกลาง ยืดขาขึ้นช้าๆ ยกสองแขนขึ้นมาดัดหลังมือ ดึงแขนยืดไปด้านหลังศีรษะ เงยหน้านะคะ กางแขนลดมือลงพร้อมย่อเข่าลงมามือวาง บิดตัวไปทางด้านซ้ายกดหัวไหล่ขวาลง กลับตรงกลางค่ะ ยืดขาช้าๆ ยกสองแขนขึ้นมาล็อกนิ้วมือ ดัดหลังมือดึงแขนไปด้านหลังศีรษะ กางแขนลดมือลงมาพร้อมงอเข่าสองข้างมือวางที่เข่า บิดตัวไปทางด้านขวากดหัวไหล่ซ้ายลงมาค่ะ บิดให้หลังตึงหัวไหล่ตึง กลับตรงกลางยืดขาให้ตึงยกสองแขนขึ้นมาล็อกนิ้วมือ ดัดหลังมือดึงแขนไปด้านหลังศีรษะ กางแขนแล้วพับตัวลงมาข้างหน้าเลยนะคะ บิดปลายเท้าทั้งสองข้างกลับมาข้างหน้า มือกดพื้นกว้างประมาณไหล่ก้มศีรษะลงไป มือกดพื้นเหยียดแขนตึงเงยหน้าตรงกลาง ขยับมือมาข้างหน้าค่ะ แขนกว้างประมาณหัวไหล่ ยกแขนขวาบิดตัวหันหน้ามองมือขวา เหยียดขาสองข้างตึงเท่าที่ไหว ลดมือลงมาวางที่พื้น ยกแขนซ้ายบิดตัวหันหน้ามองมือซ้าย แขม่วท้อง ลง ยกแขนขวา ลง ยกแขนซ้าย ลง อีกหนึ่งรอบค่ะ ยกแขนขวา ลง ยกแขนซ้ายขึ้น ลง กางแขนระดับไหล่ค่ะ แล้วยกอกยกหลังกลับขึ้นมา ลดมือลง เก็บขากลับมาชิด แล้วย่อตัวลงไปนั่งที่พื้นเลย ขัดสมาธิชั้นเดียวนะคะ มือวางที่เข่า นั่งหลังตรงหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าและหัวไหล่ค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ